เอวมัมเมสุตังเอกังสมย,ยังพัควาภาลานาสิยังวิหารติอิสิปัตตินีมิคาทาเยตัตตระโขพัควาปัญจวัคคิเยพิขูอมันเตสิเทวะเมพิขเวอันตาปักพชิเตนะนาสีวิตัพายูจะยังกามสุกม,มาสุขันลิกานูยุโนโคหีโนคัมโมโปธุชนิโก อนะริโยอนัตถะสันหิโตโยจายังอัตตลิกะอัตตะกะลิทะมะถายุกโนโคทุกขอนะริยะิโยอัตถะสหันทะสัตหิโตเอเตเตพิขโวอุโพอันเตอนุคัมอนุปคัมมะมัชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสามพุทธาจะขุกรณี ยานกากรณีอุปสมายะอภินญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกัตมาจะสาพิฆเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเณออภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกากรณีอุปสมายะอภินญายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัดถังคิโกมะโคเสรยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโคสัมมาวาจาสัมมากัมมตสัมมาอาชิโวสัมมาวายมูสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังค่ะอายังโขสาภิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาพเตนะอภิสามพุทธาจักขุกะรนียานะกะรนีอุปาสสามายะอภิญญยยะสัมโพทายะนิพานยะสังวัตติ มีทางโขงปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชรลาปิทุกขาปะละนำปิทุกขังสกะปะริเทวะทุกขะโทมะนัสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยำปิดฉังนละภะติตัมปิทุกขังสังคิตเตนะปัญจุทาปาทา ปันจุปาทานักขันธาทุกขาอีทางโขปนาพิขเวทุกขาสมุทโยอริยสัจจังยายายางตันหาโกโนภะวิกานันทิทนันทิราคสะหะคตาตัดต,ตละตัดตลาภินันทินีเสรยทีทางการมตันหาภวะตันหาวิภวะตันหาอีทางโขปนาพิขเว ทุกขานิโรโทรอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตันหายะอาศิสะวิลาคันิโรโทรจารโคปตินิสันโคมุติอนาลโยอิถังโขปนาทิคเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะมีวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังคโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิฆเวบุเพอนานนุสตเตสุธรรมเมสุจากของอุทาปาทิญาณังอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาธิตังโขงปนิทังทุกขังอริยสัจจังปะรินปะรินเยยันติเมพิฆเว บุพเพอนันสุเตสุธรรมเมสุจับขงอุทัปปธิยานางอุทัปปธิปัญญาอุทัปปธิวิชาอุทัปปธิอโลโกอุทัปาธิตังขโขปานิทังทุกขังอริยะสัจจังปเรญยาตันติเมพิฆเวบุพเพอนันสุเตสุธรรมเมสุจับขงอุทาปาะทิยานางอุทัปาธิปัญญาอุทัปาธิวิชาอุทัปปะทิอโลโกอุทัปาธิ อิทังทุกขะสมุทโยอ,อริยสัจจันติเมพิขเวบุพเพอนนันุสุเตสุธรรมเมสุจากของอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขะสมุทโยอ,อริยสัจจันป,ปะหาตับพันติเมพิฆเวบุพเพอันุสุเต,ตสุธรรมเมสุจากของอุทปาธิยานังอุทปาธิ ปัญญา ي, อุทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิอาโลโกอุทัปปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันัน,นติเมพิคเวบุพเพอาน,นนุสติสุธรรมเมสุจากของอุทัปปาทิยานังอุทัปปาทิปัญญาอุทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิอาโลโกอุทัปปาทิอิธังทุกขะนิโรโธอริยสัจจันติเมพิคเว บุเพอนันโนสตเตสุธรรมเมสุจากขงอุทปาธิยางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขานิโรธอริยัสัจจังสัจชิกาตับพันติเมพิคเวบุเพอนันโนสตเตสุธรรมเมสุจากขงอุทปาธิยางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ตังโผนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันสัจฉิกะตันติเมพิขเวบุพเพอานนุนสติสุธรรมเมสุจากขงอุทัปาธิญาณังอุทัปาธิปัญญาอุทัปาธิวิชาอุทัปาธิอโลโกทัปาะทิอีทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวบุพเพอานนโนสติสุธรรมเมสุจากขงอุทัปาะทิ ยานางอุทัปปาทิปัญญาอุทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิอาโลโกอุทัปปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันภาเวตพันติเมพิกเวบุเพอนันุสเตสุธรรมเมสุปจักขงอุทัปปาทิยานางอุทัปปาทิปัญญาอุทัปปาทิวิชาอุทัปปาทิอาโลโกงอุทัปปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธาคามมนีปฏิปทาอริยสัจจัน ทาวิตันติเมพิฆเวบุพเพอนันุสเตสุธรรมเมสุจากของอุทปาทิญานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิยาวกีวันจะเมพิขเวบุกเพยาวกีวันจะเมพิขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยาถาภูตังยานทัศนัง น,นัสุวิสุทธังอโหสิเนวะเตตาวาหังพิกโวพิกเวสเทวาเกโลเกสมาระเกสพลมะเกสัตสะมณะพรมมนิยาปชายาสเทวะมนุสายะอนุตตรลังสมาสัมโพธิงอภิสังพุธโธปัจจัญญาสิงยตัตโตจะโหมพิกาเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันตนิวัตัง ทวา่าทศากาห g ัรยถาโคตังยานทัศนังสุวิสุทธังอโหสิอัฐา,า,าหังพิกเเวสสเทวเกโลกเกสมาสมาละเกสมคมเกสัตสมณนะพ,พลมมานิยาปชายาสสเทวมโนสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัพพุทโทรปัจจัญญาสิงยานันจปะปณะเมทัศนังอุปัฏฐปาทิ อากุปปาเมวิมุติอายะมันติมาชาตินัถิธานิปุกนะโบตุอิทามะโบจะพระควาอัตตะมะนาปัจจวัคคียาภิกขุพระควะโตภาสิตังอภิทานันทุอิมันอิมันสัมมินจะปนะเวยะการณัสมมิน พันยะมานีอายะสมะโตโกนทันยะัสะวิรชังว,วีตะมะลงังธรรมมาจักขุงอุทะปาทิยังกินจิสมุทะธรรมมังสัพันตินิโรธธรรมมันติปวัตติเตจะพัจกจะพักขวตาธรรมมาจักเกภูมิมาเทวาสัทธามนุษยสาวสุเอตัมพักขวตาพาลานเสียง อิติปัตณีมิฆาทายีอนุตตลังธรรมะจักกางประวัติตังอปปติวตียงสมเนนะวารลมณณนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพรมมุนาวาเกนะจิวาโลกะสมินติภมูมานางเทวนังสัตทังสุตตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทมนุสสาวสุงจาตุมมหาราชิกานางเทวนังสัตทังสุตตวาตาวะ ตาวติงสาเทวาสัทธรรมนุสาเวสูงตาวติงสานังเทวนังสัททางสุตตวายามาเทวาสัทธรรมนุสาเวสูงยามานางเทวนังสัททางสุตตวาตุสิตาเทวาสัทธรรมนุสาเวสูงตุสิตานังเทวนังสัททางสุตตวานิมมานรตีเทวาสัทธรรมนุสาเวสูงนิมมานรตีนังเทวนังสัททางสุตตวาปะละนิมมิตะ วาสาวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสูงปรลิมมิตรวะสวัตตินังเทวานาังสัททางสุตวะผมมากายิกาเทวาสัทธรมนุสาเวสูงเอตัมภควตาพาลานสิยังอิสิปตะนีมิฆาทายอนุตตลังธรรมมักจากกลางประวัตติตังอัปประวัตติยังสมัมมาเนวะาวาพลุมณนีนะวาเทเวนะวามารนะ วาพมมุนาวาเกนะจิวาโลกาสมินติอิติหตนีานณีนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรมโลกาสัตโธอัพุพขันชิอายันจทะทัสสะทัสสะสะหสีโลกธาตุสังกรัรมปิสัมปะกรัรมปิสัมปเวทิอัปปมารูจะโอราโรโอภาโสโลก โลเกปตและโหสิอติกรรมมีวะเทวานางังเทวานุภาวังอะทะโขพะควตาอุทานังอุทานีสิอัญญาสิวัตโพโกณทันโยอัญญาสิวัตโกวัตโพโกณทันโยติอิติหิทางอายะสมะโตโกณทันยสะอายาโกณทันโยตวะวะนามังอโหสิติ